สวัสดีครับ เรายังอยู่ในส่วนของ Microsoft Excel อยู่นะครับ ซึ่งในส่วนของ part นี้นะครับ จะเป็นเรื่องของการทำ Freeze Cell นะครับ การ Freeze Cell คืออะไร การ Freeze Pane คืออะไรนะครับ เคยเจอปัญหาไหมครับ เวลาเราต้องการกรอกข้อมูลใช่ไหมครับ เรา scroll ลงไปแล้วปุ๊บ เอ๊ะ ไอช่องนี้คืออะไร ช่องนี้เราต้องกรอกข้อมูลอะไร ข้อมูลแต่ละอันเราต้องกรอกอะไรบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดข้อมูลมันน้อยๆอ่ะ60 กว่าเรายัง scroll กลับไปดูได้ว่าหัวตารางคืออะไร ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ๆมันลงไปข้างล่างแล้วปุ๊บ2,000อ้าวตายแล้วบนหัวตารางคืออะไรเราจำไม่ได้นะครับ เราสามารถดูจากหัวคอลัมน์อันนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งในกรณีนี้คือเราทำการแปลงข้อมูลจาก Data ธรรมดาให้ไปอยู่ในรูปแบบของ Table แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของ Table อย่างหนึ่งนะครับ ก็จะมีหัวตารางให้เราเห็นอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ในลักษณะของข้อมูลธรรมดานะครับ เราจะไม่เห็นหัวตารางเลยนะครับ ทีนี้เราไม่เห็นหัวตารางเราต้องทำไงครับ เราต้องมีการ freeze pane ไปสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งการ freeze pane ทำยังไงครับ เราสามารถ freeze pane ได้ทั้งหมด 3 แบบนะครับ แบบแรกเลยนะครับ เราจะ freeze เฉพาะบรรทัดแรกนะครับ หรือ record แรก วิธีการทำครับ เราให้เข้าไปที่เมนูที่ชื่อ view ครับ เมนู view อันนี้ครับ กดขึ้นมา 1 ทีครับ จะมีหัวข้อที่ชื่อว่า freeze pane นะครับ ผมเลือก freeze pane ไปครับ ผมเลือก freeze top row ครับ พอ freeze top row ไปปุ๊บ พอเราเอาเมาส์ scroll ไปข้างล่างครับ ด้านบนยังติดตามเราไปอยู่นะครับ เราลองกดไปดูด้านล่างสุดครับนะครับ ข้างบนก็ยังอยู่ครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามี record อันใหม่เข้ามา เราก็จะจำได้แล้ว อ๋อ ช่องนี้เราจะต้องใส่ full name ช่องนี้เป็น name ช่องนี้เป็น amount ช่องนี้เป็น total price หรือ ranking นะครับ ซึ่งอันนี้เราสามารถทำได้นะครับ แต่ทีนี้ครับ freeze pane นอกจากจะมี freeze บรรทัดแรกนะครับ เรายังมีเรื่องของ freeze first column อีกนะครับ แตกต่างกันยังไงครับ ผมลองกด freeze first column ดูนะครับฟึบพอ freeze first column ไปเสร็จเรียบร้อยครับ เราลองเอาเมาส์ scroll ลงครับนะครับ ข้างบนหายใช่ไหมครับ การ freeze row แรก มันจะยกเลิกอัตโนมัติ freeze first column คือเราจะ freeze ด้านซ้ายครับ คอลัมน์ด้านซ้ายสุดครับ จะเป็นแกนหลักครับ เราลองเลื่อนไปดูครับปุ๊บ เห็นไหมครับ คอลัมน์ B หายแต่ A ยังอยู่ เลื่อนไปอีกปุ๊บ C หาย D หาย E หาย F หาย ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือการ freeze ลักษณะของ freeze first column เพื่อเราจะได้เพื่อทำอะไรครับ เราต้องการดูไงครับว่าสมมุติว่าในกรณีนี้เรามีแค่ 5-6 คอลัมน์มันยังน้อย เกิดสมมุติเรามีสัก100คอลัมน์แล้วเราอยากจะไปดูคอลัมน์แรกไอ้คอลัมน์ที่100แต่ว่าเราไม่รู้ไงว่าไอ้คอลัมน์แรกเป็นของใครนะครับ สมมุติเราไป100ปุ๊บ เอ๊ะ คนคอลัมน์อันนี้ เอ๊ะ record อันนี้เป็นหัวข้อ full name เป็นของใคร เราไม่รู้ เราก็ต้องย้อนกลับมาดูอีก แล้วก็บวนเลื่อนกลับไปดูเลื่อนไปเลื่อนมาทีนี้ดูลำบากนะครับ มันก็เลยเกิดเรื่องของการทำ freeze column ขึ้นมานะครับ แต่ทีนี้ครับปัญหามันเกิดมันมีอะไรครับ นี่ครับพอเรา freeze column ไปปั๊บ ด้านซ้ายอยู่ครับ แต่ด้านบนหายเราก็จะเกิดปัญหาละอ้าว แล้วคอลัมน์นี้มันคืออะไร คอลัมน์อันนี้คืออะไร เราจะไม่รู้ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นครับ มันก็เลยเกิดในส่วนของการ freeze pane ที่เป็น custom ขึ้นมา แต่ก่อนที่เราจะไปดู freeze pane แบบ custom นะครับ เรามาดูกันก่อนครับว่าเราต้องการ unfreeze pane เมื่อกี้ทำยังไง เข้าไปที่เดิมเลยครับ ตรง freeze pane ครับ เรากดปุ๊บ ผมกด unfreeze pane ออกไปครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้มันกลับมาเป็นตัว table ของเราปกตินะครับ โอเค ตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องการครับ เราต้องการอะไรครับ โจทย์เราต้องการให้ freeze ทั้งตัว row นี้เก็บหัวคอลัมน์ไว้ รวมถึงเก็บชื่อทางด้านซ้ายเอาไว้ด้วยนะครับ เราต้องการเห็นทั้งอันนี้แล้วก็อันนี้นะครับ แล้วเราก็scroll ไป scroll ขึ้น scroll ลง scroll ซ้ายหรือขวานะครับทีนี้ทำยังไงครับ มันจะมีคำสั่งหนึ่งครับที่ชื่อว่า freeze pane ปกตินะครับ เมื่อกี้ตอนแรกเรา freeze top row ไปแล้ว freeze first column ไปแล้ว ยังมี freeze pane ขึ้นมาอีก freeze pane คืออะไรครับ freeze pane มันจะ freeze ข้อมูลที่เราทำการเลือกไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ อันนี้ครับ ผมต้องการดูเก็บคอลัมน์เก็บ row ด้านบนไว้ 1 อัน เก็บคอลัมน์ด้านซ้ายไว้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องการเห็นต้องการให้มันเลือกนะครับ ก็คือขอบเขตประมาณนี้ใช่ไหมครับเรามาถึงด้านล่างนะครับ หรือซ้ายหรือขวา วิธีการทำผมก็เลือกตรงนี้เลยครับ ให้ต้องการ freeze ตั้งแต่ตรงไหน ผมต้องการ freeze ตั้งแต่ B2 ตรงนี้ครับนะครับ ผมเลือก B2 ปุ๊บ ผมเลือก freeze pane แล้วเลือก freeze pane อีกรอบครับ ทีนี้มาดูความแตกต่างครับ ผม scroll ลงครับ เป็นไงครับ ข้างบนยังอยู่ใช่ไหมครับ ทีนี้ผมลองเลื่อนขวาครับ A จะต้องอยู่นะครับ เป็นไงครับ A ยังอยู่ B หายไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ อันนี้เราก็สามารถทำ freeze pane ได้แล้วนะครับ ทีนี้เราลองเช็คอีกนะครับ ผม unfreeze pane ไป ผม ตอนแรกที่เราทำใช่ไหมครับ เราเอาหัวเฉพาะอันบนมาไว้อย่างเดียว แต่ทีนี้เกิดสมมุติว่ามีข้อความข้างล่างอีกที่เป็น record ใหม่ แต่เราอยากจะดูตัวอย่างด้วย ผมต้องการดูตัวอย่างสัก 10 ตัวอย่างอันนั้นบน อันด้านล่างเราจะได้เป็นไกด์ว่าเราต้องกรอกอะไรนะผมต้องการ freeze ตั้งแต่ เซลล์ B11 เป็นต้นไปนะครับ เพื่อจะได้ดูตัวอย่างทางซ้ายและขวา ผมก็กดเลือกที่เซลล์ B11 จากนั้นครับผมกด Freeze Pane ครับ จากนั้นเราลองเลื่อนดูครับ เลื่อนลงมาครับ เป็นไงครับ ข้างบนก็ยังอยู่ 10 Record ที่เป็นตัวอย่างก็ยังอยู่ ให้เราสามารถเช็คได้นะครับ เราก็เลื่อนลงไปได้เลยปึ๊บ โอเค ตัวอย่างนี้คืออะไรนะครับ เราสามารถเพิ่ม Record ใหม่ๆ ก็ได้นะครับ เราก็สามารถเข้าไป Apply ใช้งานให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราต้องการนะครับ โอเคครับ ในส่วนของการ Freeze Pane ของเราน่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ลองไป Apply เพื่อให้เหมาะสมกับการทำงานของเราได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ